สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์กันนะคะ จากข้อมูลแล้วก็บทวิเคราะห์หลาย ๆ ชิ้นที่เราได้มา
ครับ เราจะมาสำรวจบุคคลที่ ถูกมองว่าเป็นมากกว่านักการเมือง แต่เป็นเหมือนปรากฏการณ์สะท้อนการเมืองไทยร่วมสมัยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ภารกิจของเราก็คือพยายามทำความเข้าใจเส้นทางของคุณพิธา ตั้งแต่ตอนเกือบจะได้เป็นนายก แต่ก็ไปไม่ถึงฝั่งฝัน แล้วก็มาสู่การเผชิญคดีความต่าง
ครับ รวมถึงบทบาทในปัจจุบัน แล้วก็อนาคตข้างหน้า ภายใต้ข้อจำกัดทางการเมืองด้วย
ๆ มีจุดหนึ่งที่บทวิเคราะห์หลายชิ้นตั้งคำถามไว้น่าสนใจนะคะ คือทำไมบุคคลคนนี้ถึงถูกมองว่าเป็นทั้งความหวังแล้วก็ ภัยคุกคามในสายตาของคนต่างกลุ่มกัน
นั่นน่ะสิครับ แล้วการที่นิตยสาร Time ยกให้เป็นหนึ่งใน Time 100 Next นี่มันมีความหมายหรือบอกอะไรเราได้บ้างไหมครับ
ประเด็นนี้ก็น่าสนใจค่ะ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้น เราอาจจะต้องย้อนไปดูพื้นฐานก่อนเข้าการเมืองของคุณพิธากันก่อนไหมคะ
ดีเลยครับ บทวิเคราะห์หลายชิ้นชี้ไปที่เรื่องการศึกษา อย่างธรรมศาสตร์ ฮาร์วาร์ด MIT คือโปรไฟล์ดีมาก แล้วก็ถูกมองว่าเป็นการบ่มเพาะความสนใจทางการเมืองมาตั้งแต่เนิ่นๆเลย
สร้างภาพลักษณ์นักบริหารรุ่นใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็มีเรื่องเล่าที่คนพูดถึงเยอะมาก คือการกอบกู้ธุรกิจน้ำมันรำข้าวของครอบครัว
ครับ ไอ้ story ตรงนี้ส่งพลังมากนะ ในการสร้างแบรนด์ช่วงแรก
แต่ก็มีบทวิเคราะห์บางส่วนชี้ให้เห็นเหมือนกันนะคะว่า ข้อมูลการเงินช่วงหลังๆเนี่ยอาจจะซับซ้อนกว่าเรื่องเล่าที่เราได้ยินกันบ่อยๆอะค่ะ
อ๋อ ครับ ก็เป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่น่าสนใจทีเดียว
พอเข้าสู่การเมืองเต็มตัวกับพรรคอนาคตใหม่นี้แจ้งเกิดเร็วมากเลยนะคะ โดยเฉพาะการอภิปรายนโยบายกระดุม5 เม็ด
ใช่ครับ อันนี้บทวิเคราะห์มองว่าเป็นการเชื่อมโยงภาพลักษณ์นักธุรกิจ นักเรียนนอกที่อาจจะดูห่างไกล ให้เข้ากับปัญหาปากท้องเกษตรกรได้แบบว่าชาญฉลาดมาก
ทั้งเรื่องที่ดิน หนี้สิน ปัจจัยการผลิต นวัตกรรม แล้วก็การท่องเที่ยวเชิงเกษตร ครบเลย
ครับ มันทำให้ภาพลักษณ์นักเทคโนแครตกับการสื่อสารกับฐานเสียงรากหญ้ามันมาเจอกันพอดี
แล้วพอพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบ เขาก็ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำพรรคก้าวไกลเลยนะคะ
ครับนำสสที่เหลืออยู่ตอนนั้น 54 คน สร้างพรรคขึ้นมาใหม่ จนกระทั่งนำไปสู่ชัยชนะเลือกตั้งปี 66 ได้สสมากที่สุด 151 ที่นั่ง
แต่ชัยชนะครั้งนั้นก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของมรสุมลูกใหญ่เลยนะคะ
ใช่ครับ เจออุปสรรคใหญ่ในรัฐธรรมนูญเลย คือเรื่องสว 250 เสียงที่มาจากการแต่งตั้ง กลายเป็นกำแพงโหวตนายก
ทำให้พรรคอันดับหนึ่งตั้งรัฐบาลไม่ได้
แล้วก็นำมาสู่สิ่งที่บทวิเคราะห์หลายชิ้นเรียกว่า นิติสงคราม หรือ lawfare นะครับ คือการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือทางการเมือง
เริ่มจากคดีหุ้น ITV ใช่ไหมคะ
ครับ หุ้นสื่อ 42,000 หุ้นที่เป็นมรดกตกทอดมา
คดีนี้ก็มีรายละเอียดเยอะนะคะ มีข้อกังขาเรื่องคลิปประชุมผู้ถือหุ้นอะไรพวกนั้นด้วย
ครับ จนศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสกลางสภาเลยตอนนั้น วันที่ 19 กรกฎาคม 66
ถึงแม้ว่าสุดท้ายเมื่อ 24 มกราคม 67 ศาลจะวินิจฉัยว่าไม่ผิดก็ตาม
แต่ผลกระทบมันเกิดขึ้นไปแล้วไงครับ ช่วงเวลาที่ถูกสั่งหยุดหน้าที่ มันเป็นช่วงสำคัญของการเจรจาตั้งรัฐบาลพอดี
จังหวะเวลามีผลทางการเมืองสูงมากจริง ๆ ค่ะ แล้วเรื่องก็ยังไม่จบแค่นั้นนะคะ
ยังมีคดียุบพรรคก้าวไกลตามมาอีก ซึ่งสืบเนื่องจากคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญก่อนหน้านั้น วันที่ 31 มกราคม 67 ที่บอกว่านโยบายแก้ม.112 เป็นการล้มล้างการปกครอง
แล้วกกต.ก็เลยไปยื่นคำร้องต่อศาล
ครับ จนนำไปสู่มติเอกฉันท์ยุบพรรคก้าวไกล แล้วก็ตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรค 11 คน รวมถึงคุณพิธาด้วย 10 ปี เมื่อ 7 สิงหาคม 67 ที่ผ่านมา
บทวิเคราะห์หลายแหล่งมองตรงกันเลยค่ะว่า นี่คือการสกัดกั้นทางการเมืองอย่างเป็นระบบ
ครับ แต่ถึงจะถูกตัดสิทธิ์ไป เขาก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะครับ
ใช่ค่ะ บทบาทใหม่ๆ ก็น่าสนใจ อย่างในประเทศก็เป็นที่ปรึกษาประธานคณะก้าวหน้า
ครับ อย่างทำงานนอกสภาขับเคลื่อนวาระสังคม อย่างเรื่องกฎหมายชาติพันธุ์ แล้วก็ยังเชื่อมโยงกับพรรคประชาชนที่สสเก่าย้ายไปอยู่ครับ การไปเป็นนักวิจัยอาวุโสที่ฮาร์วาร์ดหรือบรรยายที่สแตนฟอร์ด
บทบาทตรงนี้มันส่งผลยังไงบ้างคะ ในมุมมองของบทวิเคราะห์ต่างๆ
หลักๆ คือการสร้างเครือข่ายครับ แล้วก็เป็นการนำเสนอประเด็นการเมืองไทยในมุมของเขา ให้โลกรับรู้ อย่างแนวคิดเรื่องการเมืองที่ถูกออกแบบให้จนตรอก Deadlock by Design
อ๋อ ที่เคยได้ยินแล้วก็มีเรื่องรัฐประหารโดยตุลาการหรือ judicial coup นิติสงคราม
ครับ รวมถึงวิสัยทัศน์ 3D ที่เขาพูดถึงบ่อยๆ Demilitarization ลดบทบาทกองทัพ Demonopolization ทลายทุนผูกขาด แล้วก็ Decentralization กระจายอำนาจ
ทั้งหมดนี้ก็ช่วยสร้างภาพลักษณ์นักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยในระดับสากลได้ดีเลยนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งมันก็วนกลับมาที่การถอดรหัสแบรนด์พิธาที่เราคุยกันตอนต้นนะครับ
คือเป็นส่วนผสมระหว่างความเป็นผู้เชี่ยวชาญนโยบายกับทักษะการสื่อสารที่โดดเด่นมาก
ครับ การใช้คำว่าเราสร้างความรู้สึกร่วม สื่อสารกระชับ ชัดเจน ทั้งไทยทั้งอังกฤษ บุคลิก ภาษากายก็ดูดี เตรียมตัวมาดีตลอด
ๆ แล้วก็มีปรากฏการณ์ด้อมส้มอีกนะคะ พลังสนับสนุนที่แข็งแกร่งมาก สะท้อนการเมืองแบบ Celebrity ที่ทรงพลัง
อันนี้ก็เป็นองค์ประกอบสำคัญครับ แต่บทวิเคราะห์บางส่วนก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่า พลังนี้อาจจะเป็นข้อจำกัดในการประนีประนอมทางการเมืองได้เหมือนกัน
อ๋อ อย่างกรณี #มีกรไม่มีกูตอนนั้นใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นครับ ก็อาจจะเป็นดาบสองคมได้
สรุปคือแบรนด์พิธาเป็นส่วนผสมของนักเทคโนแครตบวกกับเสน่ห์ของคนดังที่ดึงดูดคนได้เยอะ
ครับผม ดังนั้นโจทย์ใหญ่ข้างหน้าในช่วง 10 ปีที่ถูกแบนเนี่ยคือการแข่งกับเวลาเลย เพื่อรักษากระแสความนิยม อิทธิพลทางการเมืองไว้
ท่ามกลางความท้าทายเยอะมาก ทั้งความเหนื่อยล้าทางการเมือง หรือความพยายามสกัดกั้นจากฝ่ายตรงข้าม
ครับ แนวทางที่เป็นไปได้ก็คือ รอจนพ้นโทษแบน หรือไม่ก็พยายามผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองใหญ่
ซึ่งแนวคิดเรื่องนิรโทษกรรมที่อาจจะรวมคดี 112 ด้วย ก็ยังเป็นประเด็นที่ซับซ้อนละเอียดอ่อนมากนะคะ
ๆ ใช่ครับซับซ้อนมาก
การเจาะลึกของเราวันนี้ก็ใกล้จะจบแล้วนะคะ ประเด็นทิ้งท้ายที่น่าคิดจากบทวิเคราะห์ต่างๆ ก็คือ อนาคตของคุณพิธาเนี่ยดูเหมือนจะผูกกับอนาคตประชาธิปไตยไทยแบบแยกไม่ออกเลย
ครับคำถามสำคัญอาจจะไม่ใช่แค่ว่า ตัวเขาจะกลับมาได้ไหม
แต่อยู่ที่ว่าขบวนการทางการเมือง ฐานเสียงที่เขามีส่วนสำคัญในการสร้างขึ้นมาเนี่ย จะสามารถเอาชนะโครงสร้างอำนาจเดิมๆที่เคยเป็นอุปสรรคได้หรือเปล่า
และจะยืนหยัดอยู่ได้นานกว่า 10 ปีที่ผู้นำถูกแบนหรือไม่ นี่คือการแข่งกับเวลาแล้วก็การเลือนหายของความสนใจจริง ๆ ครับ